สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับดาวอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง ห้าหกหกห้า mi ค่ะ วันนี้นะคะดาวก็จะมาสอนวิธีการเล่น Facebook นะคะ สอง เฟซในมือถือเครื่องเดียวนะคะ ซึ่งวิธีการนะคะก็ใช้งานได้สะดวกมากๆเลยนะคะ จะทำยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ วิธีการใช้งาน Facebook สอง Account นะคะ ใน หนึ่ง เครื่องนะคะ ก็มีอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะคะ ที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ ซึ่งวิธีที่หนึ่งนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้ติ๊กไปที่คำว่าแอปค่ะ เพื่อนๆจะเจอกับคำว่าโคลนแอปนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่มือถือของเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ไม่มีคำว่าแอปนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปที่ค้นหานะคะ แล้วก็เขียนคำว่าโคลนแอปนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นทางลัดอีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่งในมือถือของดาวนะคะ ก็จะมีแอปให้โคลนนะคะ ก็จะมี Facebook มี ไอ จี มี ไลน์ มี Messenger มี Netflix มี Shopee นะคะ ก็ในที่นี้นะคะ เราก็จะโคลนแอป Facebook นะคะ แล้วก็จะทำการสับสวิตช์เปิดไปได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ Facebook สอง ตัวนะคะ ใน หนึ่ง เครื่องนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเล่น Facebook ของเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือของดาวนะคะ จะเป็นตัวที่ดาวน์โหลดมาจาก Google Play Store นะคะ ก็จะเล่นได้ปกตินะคะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นตัวที่เราโคลนมานะคะ ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปแล้วก็เล่นได้ปกติเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใส่ Gmail นะคะ แล้วก็เข้าใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเล่น Facebook สอง Account ใน หนึ่ง เครื่องนะคะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวช่วยนะคะในการโคลนแอปนะคะ วิธีที่สองก็ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปดาวน์โหลด Facebook Lite ใน Google Play Store นะ วิธีการนะคะก็เข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็พิมพ์ไปที่ช่องค้นหานะคะว่า Facebook Lite ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ทำการติดตั้งนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ปกติแบบ Facebook ทั่วไปเลยนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการเล่น Facebook นะคะสอง Account ในเครื่องเดียวนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับดาวนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดาวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ